นี่คือห้องเครื่องของทีมในแดนกลาง และเด็กเหล่านี้มีทั้งเกมรับและเกมรุก แล้วคุณยังมีโคดี้ที่มีเกมที่ดีจริงๆ และดาวินก็เป็นตัวอันตรายจากด้านหลัง โชคร้ายอีกครั้งกับการยิงชนเสา แต่นอกเหนือจากนั้นเป็นเกมที่ดีจริงๆ แล้วต่อจากบรรทัดสุดท้ายมันเป็นเกมที่ยุ่งยากมาก พวกเราทุกคนรู้ดีเพราะว่าการเพรสซิ่งของเราดีมาก และพวกเขามีการเล่นบอลยาวเช่นกัน และวิธีการที่เราตั้งรับจากลูกแรกอาจจะไม่น่าแปลกใจกับเด็กๆ ที่เรามีตรงนี้ แต่ประตูที่2หลังจากนั้นก็ดีจริงๆ เราพร้อมสำหรับช่วงเวลาวุ่นวายเหล่านี้ บอลลอยอยู่กลางอากาศ ดึงมันลงมา และเราจะเล่นได้หลังจากนั้น ไม่มีปัญหา ผมจะพูดอะไรได้ นี่เป็นค่ำคืนที่ดีจริงๆ ผมพอใจมากกับเรื่องนี้ เด็กๆที่เราส่งลงมีผลดีจริงๆ เราสามารถเปลี่ยนตัวได้เร็ว ซึ่งช่วยได้เช่นกัน ตอนนี้เราจะพักฟื้นและไปต่ออีกครั้ง ในเกมเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด 5-1 ในค่ำคืนที่ผ่านมา หรือนี่จะเป็นการบอกเป็นนัยๆของเจอร์เก้น คล็อปป์แล้วว่า คนที่จะเข้ามาทดแทนในตำแหน่งของโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ตอนที่เขาไปรับใช้ทีมชาติอียิปต์ในทัวร์นาเมนต์แอฟริกันคัพออฟเนชั่นในเดือนมกราคมนี้ก็คือฮาวิเอลเลียตลูกศิษย์หัวแก้วหัวแหวนของเขานั่นเอง ในเกมกับเวสต์แฮมเราจะเห็นว่าเอลเลียตกลับมาเล่นในตำแหน่งปีกขวาแบบเต็มตัว และอย่างที่เห็นความเร็วของเขายังคงใช้เป็นอาวุธที่อันตรายอยู่เหมือนกัน แม้ว่าจะไม่เร็วเท่าซาลาห์แต่ความคล่องตัวของเขาไม่แพ้แน่นอนในตอนนี้ และการเล่นร่วมกับโดมินิค โซโบสไลเป็นอะไรที่ดูเนียนตาอย่างมาก ระหว่าง2ตำแหน่งอย่าง RCM และ RW ทั้งคู่ดูเหมือนจะจูนกันติดอย่างรวดเร็วเลยทีเดียว ในการขึ้นเกมร่วมกันทางฝั่งขวา นี่ขนาดเล่นด้วยกันไม่บ่อยนะ ถ้าบ่อยกว่านี้มากกว่านี้ เราน่าจะได้เห็นอะไรดีๆจากทั้งสองคนนี้อย่างแน่นอนนะครับ สังเกตมาหลายๆเกมแล้วในฤดูกาลนี้ ทุกครั้งที่ฮาวิเอลเลียตได้รับโอกาสลงเล่น ไม่ว่าจะในตำแหน่งของซาร่าหรือมิดฟิลด์แทนใคร สิ่งที่เขานำมันเพิ่มเข้ามาสู่ทีมก็คือความเร็วของเกม เขายกระดับความเร็วของทีมได้ดีมากๆ การเคลื่อนที่และออกบอลเร็วทำให้ทีมได้ประโยชน์จากสิ่งที่เขาทำมากจริงๆ และที่สำคัญตอนนี้ ดูเหมือนจะมีความกล้าที่จะเล่นไม่เกรงใจซาร่าหรือใครที่เป็นรุ่นพี่อีกแล้ว เก๋าแล้วนั่นคือข้อดีเลย เพราะเขามีความกล้าที่จะยิง มั่นใจที่จะไปด้วยตัวเอง มันคือหนึ่งในจุดเด่นที่ลิเวอร์พูลเซ็นสัญญากับเขาในตอนแรกเช่นกัน เจอร์เก้น คล็อปป์พูดถึงดาร์วิน นูนเญซที่เริ่มต้นด้วยการเล่นริมเส้น เขาสามารถเล่นตรงนั้นได้ไม่ต้องสงสัย ซึ่งสำหรับเรามันสำคัญแค่ว่ามีโอกาสแตกต่างกัน ตอนที่เราเริ่มต้นอย่างนั้น เหมือนที่เราเริ่มในวันนี้ แน่นอนว่าหลังจากนั้นนักเตะ2คนน่าจะถอยลงไปต่ำลงนิดหน่อยในตำแหน่งของเบอร์ 10 แต่ถ้าคุณมีดอมอยู่อีกฝั่งและโจอี้ให้ทางเลือกในการวิ่งด้านหลังอย่างนี้ ทุกอย่างจะไม่มีปัญหาอีกครั้ง สำหรับดาร์วินมันไม่สำคัญว่าเขาจะลงไปอยู่ตรงกลางหรือด้านซ้ายและอะไรแบบนี้ผมคิดว่าเขาทำได้ดีมากๆในค่ำคืนนี้ซึ่งเขาตั้งรับในด้านนั้นเขาช่วยตรงนี้ได้จริงๆอีกครั้งซึ่งผมชื่นชอบเรื่องนี้ ผมคิดว่าในช่วงเวลานี้เราอยู่ในอันดับที่2ในลีกซึ่งไม่แย่เลยแต่เพราะว่าเราต้องพูดกันทุกวันเกี่ยวกับเราคุณสร้างข่าวและทันใดนั้นจากที่ทุกคนสบายดีหลังจากเสมอ0-0เราเริ่มพูดคุยว่าใครที่ยิงไม่ได้และแนวรุกไม่ร้อนแรงและอะไรแบบนี้ ถ้าผมอ่านสิ่งเหล่านี้ทั้งผมบางครั้งผมก็ได้ยินว่ามันเป็นเรื่องเป็นราวและหลังจากนั้นผมมองไปที่ข่าวพาดหัวและคิดว่าโอ้พระเจ้าผมรู้สึกจริงๆว่าพวกคุณทุกคนต้องพยายามสร้างเรื่องเหล่านี้ขึ้นมา เราก็แค่พยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้โดยแก้ไขจุดอ่อนในความเป็นมนุษย์จากสิ่งที่เรามีจนถึงเวลานี้มันไม่ได้แย่อย่างนั้นคืนนี้ดีจริงๆแต่สำหรับวันเสาร์นี้เราต้องก้าวขึ้นไปอีก 40 50 60% อาร์เซนอลเป็นทีมที่แข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อ และเป็นคู่ต่อสู้ที่ยากเราก็แค่ต้องพยายามทำให้แน่ใจว่าเราเป็นคู่ต่อสู้ที่ยากเช่นกัน เจอร์เก้น คล็อปป์พูดถึงการเข้าใกล้นัดชิงชนะเลิศเปลี่ยนแปลงความรู้สึกของฤดูกาลหรือไม่ ผมอยากจะบอกว่าเราค่อยคุยกันหลังจากรอบรองชนะเลิศว่าใกล้แล้วซึ่งการที่รอบรองชนะเลิศมี2เกมมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้แต่เรารู้เราเคยไปที่เวมบลีย์เมื่อประมาณ2ปีก่อนเราไปที่นั่นหลายครั้งผมต้องบอกอย่างนั้น และมันเป็นสนามกีฬาที่ยอดเยี่ยมเป็นสถานที่อันน่าทึ่งที่ได้ไปอยู่ดังนั้นใช่เราอยากจะไปที่นั่นผมคิดว่าทุกคนมองเห็นเรื่องนี้ในค่ำคืนนี้แต่ในช่วงเวลานี้เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราเล่นกับใครในตอนนี้มันไม่สำคัญเลยเพราะระหว่างตอนนี้จนถึงตอนนั้นมีเกมเยอะมากให้ลงเล่นมันเป็นช่วงเวลาที่ยากผมเคยพูดก่อนเกมกับเดวิดเกี่ยวกับเรื่องนี้และสำหรับพวกเขาเช่นกันมันเป็นช่วงเวลาที่ยากจริงๆและผมมีความสุขจริงๆที่เราโชว์ฟอร์มได้อย่างที่เราทำในค่ำคืนนี้ แต่ผมต้องบอกว่าผ่านมานานแล้วที่ผมเคยพูดไป ผมคิดถึงมันในครึ่งแรกนิดหน่อยตอนที่เด็กๆเล่นได้โดดเด่นเป็นพิเศษผมไม่ได้มีความสุขจนเกินไปผมต้องบอกในตอนนี้กับบรรยากาศที่อยู่ข้างหลังผม ผมถามคนอื่นๆว่าคุณจะต้องการอะไรอีกซึ่งเราเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเราเหนือกว่าเวสต์แฮมแทบบ้าเราพลาดโอกาสหลายครั้ง ถ้าผมอยู่บนอัฒจันทร์ผมคงจะยืนแน่ 1,000% ผมไม่รู้ว่าเกมกับแมนยูไนเต็ดมันแย่อย่างนั้นหรือเปล่าที่เราจะพูดว่าโอ้ขอโทษที่เราไม่ได้ทุบพวกเขาเราต้องการแอนฟิลด์ในวันเสาร์นี้ ถ้าไม่มีแอนฟิลด์ผมจะบอกว่าพวกเขาเล่นไม่ออกในสัปดาห์นี้แค่ทำให้แน่ใจผมรู้นะ ขอโทษพวกเขาเล่นไม่ออกพวกเขาเตรียมตัวสำหรับเกมนี้และเหล่านี้คนที่รู้เกี่ยวกับพวกเขานิดหน่อยพวกเขาจะต้องเตรียมตัวซึ่งเราต้องการแอนฟิลด์ยืนหยัดตั้งแต่วินาทีแรก ไม่ต้องรอให้ผมโต้เถียงกับโค้ชคู่แข่งอะไรแบบนั้น เราต้องการคุณตั้งแต่วินาทีแรก หากคุณต้องการจริงๆ ฟุตบอลจะมากเกินไปหรือไม่ในเดือนธันวาคม ผมไม่รู้ ขอโทษที เราก็ต้องลงเล่นเช่นกัน แต่ถ้าคุณไม่อยู่ในสภาพที่ดีก็ส่งตัวของคุณไปให้กับคนอื่นๆ ไม่แง่ลบอยู่รอบตัวเราและสเตเดียมไม่ใช่ความตื่นเต้นที่ผมสัมผัสเกี่ยวกับฟอร์ม ผมคิดว่ามันเป็นฟอร์มที่คุณสนุกกับมันจริงๆ ฟอร์มที่ดีมากมาย ฟอร์มเฉพาะบุคคลที่ดีมากมาย การเข้าสกัดมากมายที่ต้องเฮอะไรแบบนี้ แต่เรานำแค่1-0 และมีเกมที่เราได้ยิงเยอะมากและทำประตูไม่ได้ แต่ถ้ามันจะเป็นการวอร์มอัพสำหรับวันเสาร์ผมพอใจมาก เจอร์เก้น คล็อปป์พูดถึงการพบกับฟูแล่มในรอบรองชนะเลิศ ดูเหมือนว่ามันจะเป็น2เกมที่น่าตื่นเต้น เกมล่าสุดก็น่าตื่นเต้นมาก เราพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ก่อนเกมกับเดวิดเช่นกัน ฟูแล่มมีการเตรียมทีมที่ดีมาก ซึ่งเรารู้สึกได้ที่นี่ ซึ่งเวสต์แฮมก็รู้สึกเหมือนกัน 2-3 วันหลังจากนั้น พวกเขาเป็นทีมที่โชคร้ายจริงๆ ในเกมกับนิวคาสเซิล ผมต้องบอกอย่างนั้น ผมเห็นนิดหน่อยกับใบแดงและอะไรแบบนี้ เราอาจจะเห็นต่างในเรื่องนี้หากพูดตามตรง ผมไม่แน่ใจว่าผมจะให้ใบแดงนั้นด้วยความสัตย์ ผมรู้ว่ามันดูเป็นอย่างไรในจังหวะแรก แต่หลังจากที่คุณได้มองดูมันอีกครั้ง และเป็นผมอาจจะไม่ให้ แต่พวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งจริงๆ พูดตามตรงทีมที่ดีจริงๆ และพวกเขาก็อยากไปเล่นที่เวมบลีย์เช่นกัน ซึ่งเราจะรู้สึกอย่างนั้น เรามีความรู้สึกอย่างนั้น 2-3 สัปดาห์จนกระทั่งเราจะเล่นกับพวกเขาอีกครั้งใช่ไหม หรือ 2-3 สัปดาห์ มีรายงานล่าสุดจากเปโด อัลเมดา นักข่าวสายโปรตุเกสยืนยันว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลและสปอร์ติ้งลิสบอนได้เปิดการเจรจาเกี่ยวกับการย้ายทีมของกอนซาโล อินาซิโอกองหลังวัย 22 ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตามรายงานระบุว่าสปอร์ติ้งยังคงยืนยันว่าถ้าต้องการให้พวกเขาปล่อยตัวอินาซิโอก็ต้องจ่ายค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 60 ล้านยูโรเท่านั้น